Very well, thank you, sister. Thank you, teacher. Good, okay. Okay, all boys and girls, and children, or students, I, I'm glad to meet you in the afternoon. I'm glad to meet you. I'm glad to meet you too. Okay glad to meet you in the other classroom too and good afternoon again. Good afternoon all students, students or boys or girls in the classroom Sopwang Kaikong School in Patong 6 and good afternoon the teachers and all students in the other classroom or in the other school who are studying English in English class Sopwang Kaikong School Okay, this today in the classroom and in the classroom Today is Tuesday you study English is the last hour. Okay, are you ready? Yes, I'm ready. Good. Are you bright? Yes. Yes. Okay, are you fun? Yes. yes. Are you happy? Yes. Are you hungry? No. No, Are you trying? No. no. Are you bra? <sighs> I'm bra. Are you bored? No. No. Do you know bored? The B O R E D, bro. I would like to study English. No, I would not to study English. And bored, bored. Oh, good. Are you bored? No. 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 I'm ready to study English. I'm uh, ready to teach English too. I hope that today the student in our classroom un b o r d to study English. หวังว่าทุกคนคงไม่เบื่อที่จะเรียนภาษาอังกฤษนะคะ English <c oughs> is fun and easy. อังกฤษนี่มันรู้สึกสนุกแล้วก็ง่าย If you interest, listen to me carefully. You un shy when you study English. You un shy. ไม่ต้องเดี๋ยวคุณครูเรียกเราแน่เลยใช่คืออะไรลูก I. ไม่กล้าที่จะไหม่ลูกไม่กล้าที่จะพูดภาษาอังกฤษกลัวคุณครูถามคุณครูมองหน้าคนนี้ปับ๊บพูตะวันหลบเลยกลัวจะเรียกพ่อครูวันทำไมลูกอายไม่ใช่เขาเป็นคนขี้อายนะคะโอ้แ oh, อมใช่ใช่เป็นคนขี้อายไม่ใช่ถ้าอายที่คืออายที่จะพูดภาษาอังกฤษพูตะวัน are you shy yes อ oh. ้ <Okay>. oh. ดูหน้าพูตะวันนะพูตะวันเป็นเด็กขี้อายพ่อภูมิ are you shy No. no ต้องตอบว่า no i'm not ใช่ันไมีขี้อายหรอก okay i ทำไมคะ i'm active all t i m e ฉันจะเตืนรถตลอดเวลาเลย i brave ฉันกล้า,าหาญ i'm strong ฉันทำไมลูกฉันแข็งแรงนะเพราะฉันก็บอกครูบอกครูมีคำหนึ่งคำว่า if you are big if you are big ถ้าคุณตัวใหญ่ you must be strong คุณจะต้องแข็งแรงใช่ไหมคะค,คุณตัวใหญ่แต่คุณต้องแข็งแรงไม่ใช่คนตัวใหญ่แล้วอ้วนตัวตะใหญ่ทำไมลูกอ่ะ if you are big ถ้าคุณคุณอ้วนหรือตัวใหญ่ you must be strong คุณจะต้องแข็งแรงไม่ใช่ตัวใหญ่แล้วอ่อนปุกเปียกไม่ได้ if you are small แต่ถ้าคุณตัวเล็ก you must be smart ถึงตัวเล็กก็ทำไมลูกสามารถทำไมลูก สมาร์ทได้โอ้สมาร์ทกล้าที่จะมองหน้าคุณครูโ oh, อ้วันนี้ท่านสมาร์ทถึงขั้นท่านตัวเล็กเพราะนั้นจำไว้เลยสุภาษิตของคุณครูแลเพุ่งนึกได้เดี๋ยวนี้เองอ่าจำไว้เลยนะคะ if you are big ถ้าคุณตัวใหญ่คุณอ้วน you must be strong คุณต้องทำตัวเป็นคนที่อะไรลูกแข็งแรง if you are small ถ้าคุณทำไมลูกตัวเล็กไม่ใช่ตัวเล็กแ้วโอ้ยกินน้อยไม่ได้ you must be smart คุณต้องทําไมลูก smart เป็นไหม,พมเพื่อนคุณรู้จากนี้เลย smart เลยเห็นไหมคะเห็นม <c ool> ่เมื่อครูอ่ะครูต้องเรียนนะครูก็ทําไมคะ a ั i t t l e ื่อนเลเด small small than my friends ครูจะเล็กกว่าเพื่อนๆเพราะนั้นครูก็ไม่สนใจครูก็จะ smart ตลอดเวลาน,น,นะคะควาวมม่า smart นี่คืออะไรลูกควาวมม่า smart คืออะไรถ้าผู้ชาย smart ท,ทำไมลูกโอ้สงา<ๆ>่า่าเผยเท่น,น่ารักใช่ไหมคะ โอ้ oh, นะคะสมาร์ทผู้หญิงก็ได้ทำตัวสมาร์ทลักษณะนี้คือสมาร์ทจะเดินจะเหินจะพูดอะไรก็ให้สมาร์ทไว้ก่อนอย่าลืมคุณจะเล็กแต่คุณจะใหญ่คุณก็ต้องทำให้ลูกสมาร์ทไว้ก่อนแล้วผู้ชายทำตัวว่าสตรองสตรองแข็งแรงโอเคนะคะอันนี้เราวอร์มอัพกันเรามาเริ่มต้นบทเรียนกันในเรื่องอะไรลูกวันนี้เรียนเรื่องอะไรลูกทังอยู่ในเรื่องของ you s t u d English about Side and direction. Now spell size. S-I-G-A. -S Good. Side. or size. to is. And spell direction. D. I. good excellent คุณครูให้คำว่า very good โอ้ดีมากไม่อ้าวคุณต้องบอก excellent you are excellent you are so g r e a คุณดีเยี่ยมคุณดีมากเลย oh you can spell you study about s i g n c n direction for a long time เรียนไปเวลานานแล้ว you can spell them นักเรียนสามารถสะกดคำเหล่านี้ได้ oh I I hope that you can speak very well you อะไรคะ capable you are capable at นั่นแหละบ like อก capable at หมายถึงเก่ง you are capable at speak English you can you are capable at อะไรลูก read English you are capable at read and write English โอ้เก่งทุกอย่างภาษาอังกฤษโอเค I hope that คุณครูหวังเช่นนั้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูเรื่อง side and direction โอเค Can you tell me about the way about the size and direction นักเรียนบอกคุณครูได้ไหมคะว่า size and direction นี้เมื่อวานบอกได้ไหมลูก Can you tell me บอกได้ไหม Can you tell me the way Yes or no Can you tell me the way to anywhere สามารถบ,บอกคุณครูได้ทุกทุกสิ่งอย่างไหมลูกจะไปไหนจะเดินทางไปไหนโอ้บอกคุณครูได้เลยคุณครูขาอ๋อบ้านหนูอยู่ตรงนี้คะ่ะ เด็กพูถามว่า where, where Where do Where is your house บ้านของหนูอยู่ที่ไหนคะอ๋อบ้านหนูอยู่ตรงนู้นค่ะตรงนูน้น over there ตรงนูน้นเอ๊ะตรงนู้นและตรงไหนอะคุณครูไปไม่ถูก Please tell me <Yeah. S 1> บอกคุณครูหน่อยสิอ๋อคุณครูก็เดินตรงไปสิคะแล้วคุณครูก็เจอไฟแดงพอคุณครูเดินตรงไปแล้วครูบอกว่าไงเดียลูกเดินมาดำถนนเนี้ยตรงเนี้ย จากหน้าโรงเรียนน่ะอาอาส a อ l o n g the r คุณครูเดินตามถนนไปไปพบไฟแดงอะไรลูก Then you can see the traffic light ต่อจากนั้นคุณครูก็จะพบคุณก็จะพบไฟแดงและไฟแดงได้ไหมไฟสัญญ,ญาณจร<แ><แ>าจร traffic light แล้วทำไงต่อลูกจะเลี้ยวซ้ายเรีกก้ยวขวาดีอะเลี้ยวซ้ายบอกครูงไงงะต่อจากนั้น เดินเทิร์นเดนเทิร์นเลฟแล้วต่อจากนั้นก็เลี้ยวซ้ายและไปไงต่อลูกบ้านอยู่ใกล้ทะเลชายทะเลบอกว่าไงลูกอ่าเลี้ยวซ้ายและแล้วไงต่อลูกไปไปเห็นอะไรอีกอะ่ะผ่านอะไรผ่านดีกว่าผ่านฐานีตำรวจอยู่ด้านซ้ายมือผ่าน,านที่ทำการไปรษณีย์อยู่ด้านขวามืออ่าบอกคุณครูได้ไงลูกอยู่ plus อ่ะอยู่ plus คุณผ่านอะไร you plus the polarization is on your your อะไรลูก your left and you plus the p h i l o s o p h c e is on your right oh very good ยยังไม่จบยังไม่ถึงทะเลเลยต่อไปงะ and then You walk along the street about 200 meters. โอ้ถึงแล้วมันอยู่ตรงสุดถนนนะั่นน่ะบอกว่าไงลูกทะเลใชายหาดหินย่สุดถนนบอกว่าไงคะ It is at the end of the street. Good เห็นไหมได้เป็นแล้วเดี๋ยวเรามาดูเพื่อนกันดีกว่านะว่ <Yeah. S 2> เพื่อนเขาทำอะไรมาให้คุณครู ว่าเขาอยู่ที่ไหนอ่ะคนแรกดูของใครดีเอย่ยอ่ะดูของฟยดาก่อนนะฟยดาสมุดอยู่ที่คุณครูนะคะขอดูวิชวลหน่อยนะคะอ่าเราจะมาดูของเพื่อนเมื่อวานเขาบอกให้ช่วยด้วยหนูหนูหนลงทางแล้วคะ่ะคุณครูขาอ่าเรามาดูนะคะหนูหลงทางหลงทางอย่างไรอ่ามาดูก่อนตึ๊กตึงเดี๋ยวกันนะคะอ่า เห็นชัดไหมลูกเห็นชัดไหมจุ๊บจึ๊บหน้าวดูนะคะอ่ะดูนะคะเขาบอกว่าฟายดาบอกว่า Help me please I'm lost ช่วยด้วยช่วยด้วยหนูหลงทางคะ่ะฟายดาบอกช่วยด้วยค่ะหนูหลงทางคะ่ะหนูไปไม่ถูกแล้วอ่คุณครูก็ถามอ่ฟาเยดาถามคุณครูว่า Where is the golden place Golden place อยู่ที่ไหน เดอะซ e เ t in อินดัสทรีส o โน้กเดอ e โกลเด้นเพรสนักเรียนไปทางรู้จักโกลเด้นเพรสไหมคะนักเรียนทั้งนี้รู้จักโกลเด้ mm hmm. A, นเพรสไหมจ๊ะรเอ๊โกลเด้นเพสคืออะไร what is the golden press คืออะไรลูกเป็นอะไรลูกเป็นอะไรโกลเด้นเพส the name ซ้อม the golden press เป็นชื่อของอะไรลูก mm hmm. อุ้ยไหนว่ารู้จักกันลูก mm hmm. เป็นชื่อของอะไรนะคะ mm hmm. เป็นชื่อของอะไรนะคะ เป็นชื่อของอาหารเหรอ,อ<า>เป็นชื่อของอะไรลูก<า>ร้านค้าเป็นช็อปเป็นร้านค้าเป็นถึงตลาดไม่มากเก็ตไหมไม่ใช่เป็นช็อปเป็นร้านค้าใช่ไหมขายอะไรลูกอ๋อ sell everything s, ขายทุกสิ่งทุกอย่างเลย example such as such as ตัวอย่างเช่น ice cream แหมอยากทานอาไอศครีมมา ice cream อ,อะไรนะลูก คอนคอนอ่ะต่อไป next อะไรอีก food. food อ่ะสลดัดโอ้ประเภท food อะไรอีก vegetables ขายหรือเปล่า food ขายหรือเปล่าโอ้ oh, anything drinks ขายไม่เครื่องดื่มขายไหม uh huh. ขาย drinks and food ขายทั้งอาหารและเครื่องดื่มแล้วยังมีอะไรอีกคะ garden place ขายต้นไม้ด้วย อ๋อก็ผลไม้คือ fruits and vegetables ใช่มไหมคะแล้วก็ขายอะไรอีกคะขายของใช้เช่นอะไรพวก herbs เกี่ยวกับเรื่องอะไรลูกสมุนไพรต่างๆเช่น example soap lotion ใช่มไหมคะโอะ้นะต่างๆอะไรนะคะผ้าผักเออเอา vegetables นั่นเองอ่ะบอกแล้วอ่ะทนีนี้นักเรียนปลาทางรู้จักแล้วนะคะ The Golden Place is a major shop in หัวหินเป็นร้านที่มีชื่อเสียงของหัวหินนะคะ The today is t h t e r classroom welcome to หัวหิน and you can see the Golden Place near the วังไกลกังวล p a ร i เร near the วังไกลกังวนล s c ส o ู l อยู่ใกล้กับพระราชวังไกลกังวลและอยู่ใกล้กับโรงเรียนอยู่ไม่ห่างไกลเดี๋ยวฟรดา,าเขาจะเดินบอกคุณครูว่าเดินทางอย่างไรอ่ะฟรดา,าเขาบอก is t on อ่ะมาดูคำนี้คำว่า it is on หมายถึงว่ามันอยู่บนนะคะมันอยู่บนนะฟาดาอาจจะลบคำว่า it is on ออกนะคะคำว่า it is on นี้วราดาอาจจะลบออกไปได้ฟราดาบอกคุณครูเลยว่า go s t a n d h t ahead เดินตรงไปเดินเทเล t แล้วคุณครูก็เลี้ยวซ้ายเดินตรงไปเลยคุณครูเลี้ยวซ้ายเดี๋ยวครูก็เดินไปหน่อยมีทางเลี้ยวยัง โอ้ไม่มีทางเลี้ยวแสดงว่าตรงนั้นมีทางเลี้ยวอย่างเดียวใช่ไหมคะถือว่าตอบตอบอย่างนี้ถูกไหมลูก right or wrong right ถือว่าถูกถ้าอยากจะชัดเจนหน่อยก็บอกว่า Go stand about one meters อ่ะประมาณถ้าหรือ50 f t meters ประมาณถ้าห้เมตร and you turn left และคุณก็เลี้ยวซ้าย Oh i is on the corner มันอยู่ตรงหัวมุมนี่เององ่ายๆนะคะต่อไป มาดูของของใครเอ่ยเดี๋ยวคุณครูดูชื่อก่อนนะคะอ่าชนนทิดาอ่าชนนทิดาชนะนิดาเขาบอกว่าไม่รู้จักไหมลูกเอาเนี่ยอเมอ่าเอฟเฟรมัสเพลสแอดเวหินชื่อเป็นมีที่เสียงที่หินด้วยนะคะเดีอ่าก็คือเพิร์นวาน where is เพิร์นวานเฮ้ m ม p l พลสแอมรอช where is เพิร์นวานเพิร์นวานอยู่ที่ไหนล่ะ เอพิร์นวานนี่เป็นอะไรอะลูกเป็นอะไรอะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอย่างหนึ่งมีชื่อเสียงไหมลูกโอ้โหมีชื่อเสียงไหนใครยังไม่เคยไปพิร์นวานนี้ไหมไปสิลูกเยียนนี้คุณแม่ขับรถผ่านเพิร์นวานหน่อยลูกนะขับผ่านก่อนได้รู้เสียชื่อหมดเด็กกูหินต้องไปเพิร์นวานอ่ะต่อไปเรามาดูดิจันทิดาเนเน่บอกคุณกูว่าไงก็เ t a นอุเหตุ Go stand ahead ให้เดินตรงไปก็คุณครูขา and plus the traffic light และคุณครูก็จะผ่านอะไรลูกผ่านสัญญาณไฟจราจร I will be on your left พอผ่านสัญญาณจราจรปับ๊บจะพบอะไรลูกจะพบอะไรลูกอยู่ทางด้านซ้ายมือของคุณครูก็จะพบอะไรและเพินวานเนี่ยนี่อาจจะขยายความว่าพอจากสัญญาณไฟจราจรไปไปประมาณอีกสัก20เมตรถึงไหม 50เมตรอะไรอยู่ใกล้อะไรก็ได้แต่อันนี้อาจจะเห็นชัดหน่อยได้นะคะต่อไปมาดูของอีกคนหนึ่ง mm hmm. ก็สมงคุณครูมาอ่าอาทิตยาอาทิตยาบอกว่า help me please androd why is the golden place o oh อ่าอาทิตยาก็อยากพาไป golden place มาดูซิระหว่างไฟดากับอาทิตยานักเรียนจะไปแบบไหนที่นักเรียนคิดว่าไปถูกที่สุด สตาร์ทฟอร์มวังไกลกังวลสกูลเขาบอกเลยว่าออกจากโรงเรียนว uh mm ังไกลกังวลเลยเท a bicycle mm hmm. เขาไม่อยากเดินเขาทำไมาย t a k เทคบ c y c ก e b บอ y c ก e นอ้นำจัก,กรยานออกมาปั่นเลย ah, mm hmm. เดินทางจัก,กรยานเลย along the เพชรเกษมรถไปตามถนนเพชรเกษมเดินก o ล์สเ about 200 u meters mm hmm. ต่อจากนั้นก็เดินตรงไปประมาณ200เมตร It will be on your left มันจะอยู่ทางด้านซ้ายมือโอเคเป็นไงลูกโอเคไหม <Okay. S 1> พอเข้าใจยังลูก <Okay. S 1> พอเข้าใจนักเรียนไปทางนะคะคุณครูหวังว่านักเรียนควรจะเขียนบอกทิศทางได้ไม่ต้องให้าไม่ต้องให้ละเอียดมากก็ได้ให้ฝึกเขียนไว้มาดูของเพื่อนอีกนิดหนึ่งเอเพื่อนเขาบอกอะไรเนี่ยเขาบอกอะไรกัน My house is at the end of the uh, the road ก็บอกว่าบ้านของเขานี่อยู่สุดถนนเลยนั่นเองพอเข้าใจไหมตรงนี้เข้าใจไหมลูกบ้านของฉันอยู่สุดถนนนะคะอ่าอันนี้บ้านของฉันอยู่สุดถนนนะคะส่วนอันนี้คือ I Walk along the road to the traffic light and then turn right เดินไปถนนแล้วไปพบสัญญาณไฟจราจรแล้วก็เลี้ยวขวาไม่ยากเลยอย่างนี้ให้นักเรียนทํามาส่งกูให้ครบด้วยนะคะ ป่ your friend. ะแอปพลิสติ r อเฟรนเอาปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะอะเก่งมากนะคะอะเรามาดูวันนี้คุณครูมาให้นักเรียนเอา